โอเค อยู่กับ Aun Tossawas อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวชุดขับจักรยานเสือหมอบนะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เป็นชุดขับ สิบ speed นะครับ ก็ยังคงใช้เป็น สิบ speed อยู่นะครับ ตัวนี้ Dura Ace รหัส เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มมาดูทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวตีนผีหลังนะครับ อ่า ก็จะเป็น Dura Ace นะครับ ขาสั้นนะครับ ใช้งานมาสมบุกสมบันนะครับ เป็นริ้วเป็นรอยเต็มไปหมดเลย มีล้มมีอะไรด้วยนะครับ ถึงขั้น drop out งอนะครับ ก็ต้องมาดัดคืนกันนะครับ เพราะว่าเข้าเกียร์ไม่ smooth แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็แก้ไขจนใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาอยู่ใกล้ๆกันเลย ก็จะเป็นชุดเฟือง สิบ speed นะครับ ของ Dura Ace เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ สภาพก็จะแบบดำๆน้ำมันนิดนึงนะฮะ ชุดเฟือง เอ่อ สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นะครับ ก็จะเป็นชุดเฟืองที่เหมาะกับทางเรียบมากกว่านะครับ ขึ้นเขาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ที่ไม่ชันมากนะครับ รู้สึกว่าเฟืองใบใหญ่นะครับ สาม ใบหรือ สี่ ใบบนนะครับ จะเป็นไทเทเนียมนะครับ สีก็จะไม่เหมือนกับเฟืองชุดอื่นๆนะครับ ถัดมานะครับ สับจานหน้านะครับ ก็เป็น Dura Ace นะครับ ก็คือมาด้วยกันกับ Dura Ace เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ว่าจานหน้านะครับ จานหน้าผมใช้เป็น Ultegra นะครับ อาร์ แปดพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าสิบ สามสิบสี่ นะครับ จาน compact นะครับ จากที่ใช้มาก็รู้สึกว่าชอบ ห้าสิบ สามสิบสี่ ที่สุดแล้ว เหมาะกับสไตล์การปั่นของผมนะครับ อีกชุดหนึ่งที่เป็น ห้าสิบสาม สามสิบเก้า ก็ ก็ปั่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปเจอทางชันๆมากๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ ห้าสิบ สามสิบสี่ ก็จะรู้สึกสบายกว่านะครับ ในการใช้รอบขา ตัวก้ามเบรกนะครับ ก็จะเป็น Ultegra อาร์ แปดพัน เหมือนกันนะครับ นะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้เป็นเบรก Direct Mount นะครับ ตอนแรกก็หาซื้อกันเมื่อเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ก็หาซื้อกันไม่มีของเลยนะครับ ช่วงนั้นเหมือนกับตัว Direct Mount เนี่ยของจะขาดตลาดนะครับ ก็หาซื้อกันกว่าจะได้นะครับ ตัวนี้ก็ไปได้ที่ร้าน Play Bike มานะครับ ส่วนเบรกที่มากับชุดของ Dura Ace เนี่ยจะอยู่กับรถอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้นะครับ อ่า เพราะว่ามันเป็น เอ่อ Single Pivot นะครับ ไม่ใช่ Direct Mount เนี่ยก็จะก็จะมีน็อตตัวเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็เอามาใส่คันนี้แทน นะครับ ส่วน อันนี้คือเป็นเบรกหน้านะครับ ด้ามเบรกหน้า Ultegra นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าผ้าเบรกมันน่าจะเริ่มเสื่อมๆแล้วล่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะต้องลองเปลี่ยนผ้าเบรกดู น่าจะเบรกได้ดีขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ ขยับขึ้นมาดู shifter นะครับ shifter ก็ Dura Ace สิบ speed แน่นอนนะครับ ใช้ได้กับชุดขับแล้วก็เฟือง สิบ speed แล้วก็สับจานหน้าของ สิบ speed เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไป ใช้กับ สิบเอ็ด speed ได้นะครับ ก็ มีริ้วรอยนะครับ การล้มการถลอกก็ของใช้งานก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ประกอบกับผมเองก็ไม่ค่อยจะระมัดระวังสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ เป็นคนแบบซุ่มซ่าม ใช้ได้เลยนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เอาคลิปมาฝากกันสั้นๆ ชุดขับ สิบ speed ของผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ยังใช้ เกียร์ สิบ speed อยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะใช้ เป็นรุ่นเก่า เก้า speed แปด speed แล้วยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ ลองมาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ